หลังจากที่เรารีวิวหูฟังมาเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแบบ In-ear earbuds หรือว่าแบบครอบหูก็ตาม แต่วันนี้เฟชมากับหูฟังอเนกประสงค์ทรง Open Ear ที่ตอบโจทย์สายออกกำลังกาย เอาไปเล่นเกมก็ไม่มีdelay และเชื่อว่าหลายๆคนจะรู้สึกว่า เฮ้ย ใส่หูฟังแบบนี้จะได้ยินดีไหม โทนเสียงเพลงจะออกมาเป็นยังไง งั้นเดี๋ยวในคลิปนี้เรามารีวิว SoundPEATS GoFree ทู Plus ให้ดูกันค่ะ ขอเวลา สิบ วิถ้าเกิดคุณชอบคอนเทนต์ของเฟซอยากสนับสนุนสามารถกด Super Thanks ใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแถมยังได้คอมเมนต์เท่ๆแบบนี้ด้วย หรือจะมาเป็นชาวคลั่งรักกันป้ายยาก็สามารถกดแล้วมาจอยกันได้เลย จบการขายตรง bye กราบสวัสดีชาวคลั่งรัก gaming gear และชาวคลั่งรักหูฟังทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็ได้หูฟังแบบใหม่แบบสับมา ซึ่งน่าจะเป็นหูฟัง Open Ear ตัวแรกที่เรารีวิวกันในช่องเลยนี่ก่อนไปรับชมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเฟซด้วยและไปเริ่มแกะกล่อง SoundPEATS GoFree ทู Plus กันเลย หากเราเปิดมาเนี่ยก็จะเจอกับตัวหูฟังนะคะที่มาแบบเคสชาร์จ ซึ่งอันนี้ถือว่ามีขนาดค่อนข้างใหญ่เนาะ เปิดมาแล้วก็จะมีตัวหูฟังด้านในด้วย จะมีสายชาร์จมาให้ค่ะ เป็น ยู เอส บี Type A to Type C มีใบคู่มือบอกการใช้งานต่างๆ แล้วก็จะมีสติกเกอร์แพนด้ามาให้ด้วย เรามาเริ่มรีวิวกันเลยค่ะ ต้องบอกก่อนว่าเจ้า SoundPEATS GoFree ทู Plus เนี่ยเป็น Open Ear ตัวแรกที่เราจะหยิบมารีวิวเนาะ หลักๆ ก็จะมาเล่าเรื่องแบบ first impression ที่ใช้ หรือว่าการใช้งานจริงแบบทั่วๆไปเนี่ย เราเอาไปใช้อะไรได้บ้าง ซึ่งอันนี้ทีมงานเฟซลองไปใช้มาเกือบๆอาทิตย์หนึ่งนะคะ ค่อนข้างจะประทับใจเพราะมันใส่สบาย คุณภาพเสียงดี เบสแรง เสียงร้องต่างๆ ก็คือได้ยินเหมือนหูฟังดีๆเลย รวมไปถึงใครที่ชอบใส่หูฟังทั้งวันอยู่แล้ว แต่แบบใส่ in-ear ก็เจ็บหู รุ่นนี้ตอบโจทย์มากๆค่ะ เรามาเริ่มกันที่ตัวเคสชาร์จก่อนแล้วกัน เขามาในทรงแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัส ถือว่ามีไซส์ค่อนข้างใหญ่อยู่นะทุกคน ถ้าใส่กระเป๋ากางเกงเนี่ยอาจจะแบบดูตุงๆได้ ตรงส่วนบริเวณด้านหน้าเคสค่ะ เขาจะมีไฟ แอล อี ดี บอกสถานะแบตเตอรี่ตัวเคสมาให้ ถ้าเกิดขึ้นสีเขียวแปลว่าแบตเหลือมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สีเหลืองคือตั้งแต่ สี่สิบเก้า ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ และสีแดงคือต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องรีบไปชาร์จแล้ว ตรงบริเวณด้านหน้าตัวกล่องเคสชาร์จจะมีร่องสามารถใช้นิ้วมืองัดขึ้นมาหรือว่าเปิดด้วยมือเดียวได้ ส่วนด้านหลังก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี Type C สำหรับชาร์จแบตมาให้ โดยแบตเตอรี่เคสค่ะ ให้มาอยู่ที่ หกร้อย มิลลิแอมป์ถือว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ ซึ่งการให้แบตมาเยอะนี้ก็ทำให้ตลับดูใหญ่มากขึ้นด้วยนิดนึง ส่วนตัวหูฟังค่ะ ให้แบตเตอรี่มาข้างละ แปดสิบ มิลลิแอมป์อัปเกรดจากรุ่น GoFree ทู ธรรมดาขึ้นมา สอง เท่าเลย ทำให้สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ สิบถึงสิบเอ็ด ชั่วโมงเลย แต่ถ้าเกิดเราเอาแบบไปชาร์จต่อในเคสเนี่ย ก็ใช้ยาวๆ สามสิบเก้า ชั่วโมงนะคะอ๋อแล้วก็เรื่องชาร์จเนี่ยเขารองรับการชาร์จแบบเสียบสายแล้วก็ไร้สายด้วย ถ้าเกิดใครมี wireless charge สามารถเอาไปวางแล้วก็ชาร์จร่วมกันได้เลย หากเราเปิดตัวเคสมาค่ะ ก็จะเจอกับเจ้าพระเอกอย่างตัวหูฟัง Open Ear นี้เสียบชาร์จอยู่ และหากเราสังเกตขอบด้านหน้าเขาจะมีปุ่มอยู่หนึ่งปุ่ม ตัวนี้จะเอาไว้รีเซ็ตตัวหูฟังนะคะ เช่นแบบจู่ๆหูฟังเนี่ยดับไปไม่ยอม sync กันสองข้าง เราก็แค่เก็บน้องลงเคส แล้วก็กดปุ่มนี้ค้างไว้ สิบ วินั่นเอง ส่วนของการดีไซน์หูฟังค่ะ ตัวนี้จะใช้เป็นวัสดุพลาสติกผิวด้าน ทรงรีสีดำ ด้านบนจะมีสายเอาไว้สำหรับคล้องหู โดยตรงนี้เนี่ยจะใช้เป็นหุ้มวัสดุซิลิโคนมาให้นะคะ ตั้งแต่บริเวณด้านหลังมาจนถึงสายคล้องด้านบน แล้วก็สายคล้องนี้มีความยืดหยุ่นค่ะ ช่วยให้ตอนถอดใส่หูฟังเนี่ยเป็นไปได้ง่าย ส่วนการดีไซน์และฟังก์ชันการใช้งานตัวหูฟังเนี่ยจะมีการตกแต่งด้วยโลโก้ SoundPEATS พร้อมบริเวณนี้จะเป็นปุ่ม Touch Control ที่สามารถแตะเพื่อควบคุมเสียงได้อีกด้วย ยังไงเดี๋ยวเฟซจะขึ้นไว้ให้นะคะ ว่าแตะจำนวนกี่ครั้งข้างไหนบ้างเรียกอะไรขึ้นมาเนาะ และสำหรับใครที่ไม่เคยรู้จักหูฟัง Open Ear แบบเฟซมาก่อนนะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักไปพร้อมๆกันว่าเจ้านี่เนี่ยมันคล้ายกับตัวหูฟัง Bone Conduction หรือเปล่า ซึ่งหูฟังแบบนั้นนะคะจะเป็นแบบแรงสั่นสะเทือนส่งคลื่นเสียงผ่านกระดูกหลังหูเข้าไปยังประสาทหูชั้นในโดยไม่ผ่านรูหูของเรานั่นเอง แต่ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ไม่ใช่ อันนี้เหมือนเกิดขึ้นมาเพื่อกลบจุดด้อยของหูฟัง Bone Conduction นั่นเอง จุดเด่นของหูฟังแบบนี้คือได้ยินเสียงรอบข้างขณะใช้งานไปด้วย แต่ว่าตอนใส่ก็จะไม่รู้สึกว่าจั๊กจี้หรือว่ามีรู้สึกคลื่นเสียงกระทบเข้าไปด้านในมากนะคะรวมไปถึงว่าโทนเสียงเนี่ยแอบดีกว่านิดนึงในราคาที่เบานั่นเอง ส่วนหลักการการทำงานก็จะคล้ายๆกับหูฟัง earbud หรือว่า In-ear ทั่วไปเลย แต่แค่นี้เอามาคล้องอยู่ที่ใบหู แล้วก็จะมีเหมือนลำโพง speaker เสมือนกับเปิดลำโพงจิ๋วอยู่ข้างหูนั่นเอง ส่วนสเปคที่ให้มาเนี่ยก็ไม่เบาเลยนะคะ รองรับย่านความถี่สูงกลางต่ำตั้งแต่ ยี่สิบ เฮิรตซ์ไปจนถึง สี่หมื่น เฮิรตซ์ อันนี้เป็นค่าที่สูงกว่ามาตรฐานที่มนุษย์ทั่วไปจะได้ยินเสียอีก ส่วน driver ค่ะ ให้มาเป็น driver dynamic ขนาด สิบหกจุดสอง มิล ให้เบสค่อนข้างดีเลย และที่สำคัญรองรับบลูทูธ codec ไม่ว่าจะเป็น เอ เอ ซี เอส บี ซี หรือว่าตัว แอล แดค ที่ได้เป็นมาตรฐานระดับ hi-res ถูกใจสายหูเคลือบทองแน่นอน ส่วนแนวเสียงเนี่ยจะมีเวทีเสียงที่ค่อนข้างกว้าง มีมิติแยกเสียงเครื่องดนตรีได้ดี เรื่องของเบสนะคะ รุ่นนี้ได้เบสหนาทุ้ม มีแรงกระแทก แต่จะไม่ได้หนักหรือว่าเบามากเกินไปกำลังฟังสนุก แต่ก็จะมีความแห้งความบางอยู่เล็กน้อย ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นปกติของหูฟังประเภทนี้นะคะ ที่จะมีความ drop ลงไปบ้าง ไม่ได้เหมือนกับหูฟัง in-ear ที่สอดเข้าไปในหูแบบเต็มๆ ส่วนเรื่องของระบบการเชื่อมต่อค่ะ รุ่นนี้รองรับเป็นบลูทูธ ห้าจุดสาม ระยะไกลสุดก็คือ สิบ เมตร สามารถเชื่อมต่อได้ง่าย แค่เปิดเคส ตัวหูฟังก็จะเข้าโหมด pairing อัตโนมัติ ก็เข้าไปกดเชื่อมต่อในอุปกรณ์ได้เลย นอกจากนี้ยังรองรับการเชื่อมต่อ สอง อุปกรณ์พร้อมกัน สามารถที่จะเอาไว้ใช้กับคอมพิวเตอร์ก็ได้ Nintendo Switch หรือ พี เอส ไฟว์ แล้วก็ยังสามารถตั้งค่า อี คิว ผ่านแอปมือถือได้ไปพร้อมๆกันเลย และหากเรากำลังเล่นเกมอยู่ แล้วมีคนโทรเข้ามาเราเชื่อมไว้ในมือถือด้วย หูฟังก็จะสลับให้เราอัตโนมัติ ไม่ต้องไปเสียเวลากดสลับอุปกรณ์ผ่าน device ต่างๆ เป็นอะไรที่ดีมากๆ ส่วนวิธีการเชื่อมต่อ สอง อุปกรณ์พร้อมกันเฟซจะขึ้นไว้ให้นะคะ ทำตามนี้กันได้เลย และข้อที่ควรจะรู้ค่ะ ถ้าเกิดเราเชื่อม สอง อุปกรณ์พร้อมกัน ข้อจำกัดคือฟีเจอร์ แอล แดค จะถูกปิดไป จะไม่สามารถฟังเพลงแบบ hi-res ได้ แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้เป็นสายหูเคลือบทองนะคะ เน้นฟังเพลงแค่ YouTube Spotify หรือผู้ใช้ทั่วๆไป ส่วนนี้ก็ไม่น่าจะเป็นกังวลอะไรมากค่ะ
และนี่ก็จะเป็นการ test เสียงไมโครโฟนนะคะ ของเจ้า SoundPEATS GoFree ทู Plus เนาะ ตอนนี้เฟซอยู่ใน location ที่แบบมีการเปิดเพลง มีเสียงรบกวนจากด้านหลัง ซึ่งเราอยู่ในห้าง คิดว่าน่าจะเป็นสถานการณ์ที่หลาย ๆ คนได้ใช้จริงกับการ ใช้หูฟังข้างนอกบ้านเนาะก็จะเป็นโทนเสียงประมาณนี้รู้สึกเรื่องของการตัดเสียงรบกวนทำได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ จะเห็นตัว noise เนี่ยมันเงียบมาก มีแค่เสียงพูดที่เพิ่มขึ้นมาเท่านั้น แล้วก็ตัวไมค์อันนี้เฟซไม่ได้มีอะไรยื่นมาเนาะ มันก็รับเสียงได้ค่อนข้างดีมากๆเลย อันนี้ลองให้เพื่อนๆไปตัดสินใจกันดูค่ะว่า quality เนี้ยผ่านสำหรับเพื่อนๆไหม
และในส่วนของแอปพลิเคชันนะคะ ทางแบรนด์ SoundPEATS ก็ได้เปลี่ยนมาใช้แอปใหม่อย่าง Peat Audio ที่มีให้ดาวน์โหลดทั้งใน iOS แล้วก็ Android ค่ะ โดยแท็บหน้าแรกจะมีฟีเจอร์ที่บอกเรื่องของระดับแบตเตอรี่ของตัวหูฟังทั้งสองข้าง แล้วก็ตัวแบตของเคสชาร์จด้วยนะ ถัดมาก็จะมีส่วนไว้เปิดปิดการใช้งานปุ่ม Touch บนตัวหูฟัง หากใครชอบเอามือไปแตะอยู่บ่อยๆ ก็สามารถที่จะกดปิดตรงส่วนนี้ได้ ส่วนต่อมาก็จะเป็นการเปิดปิด game mode นะคะ แล้วก็ยังสามารถ custom ปุ่ม control ได้ทั้งซ้ายและขวา อยากจะให้แตะกี่ครั้งเป็นคำสั่งอะไรเลือกได้เลย แต่ถ้าเกิดไม่ใช้ก็สามารถปิดได้ ถัดมาก็จะเป็นการเปิดเชื่อมต่อ สอง อุปกรณ์พร้อมกันอย่างที่อธิบายไปใน section การเชื่อมต่อนั่นเอง ส่วนแท็บ อี คิว ค่ะ ก็จะเป็นการตั้งค่า preset เบื้องต้นที่ให้มาถึง เก้า โหมดด้วยกัน ถ้าเกิดใครเป็นสายง่ายๆ อยากลองฟังแบบสไตล์คนอื่นบ้างก็มากดเลือกตรงนี้เนาะ แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีตัว Adaptive อี คิว ที่ตัวแอปเนี่ยจะปรับตั้งค่าเสียงให้เหมาะกับหูของแต่ละคนอัตโนมัติ โดยตัวแอปจะเปิดคลื่นเสียงในหลาย ๆ ย่านให้เราฟังนะคะ บางคนอาจจะได้ยินคลื่นเสียงนี้บ้าง ไม่ได้ยินบ้าง ตรงนี้ทำการ test ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีค่ะ แค่นี้แอปก็จะประมวลผลค่า อี คิว ออกมาให้เหมาะสมกับเรานั่นเอง และส่วนใครที่เป็นมือโปรนะคะ อยาก custom ใหม่หมดทุกอย่างก็สามารถกดบวกที่ My อี คิว แล้วก็ลากความถี่ที่อยากจะเพิ่มลดได้เลย แล้วก็ยังสามารถ save เอาไว้ใช้หลาย ๆ preset ได้ด้วย มาถึงช่วงท้ายๆคลิปเรามาสรุปการใช้งานจากที่ลองใช้มาสักพักใหญ่ๆ ซึ่งทีมงานเฟสเอาไปใส่ฟังเพลงตอนอยู่ออฟฟิศเล่นเกม ออกกำลังกาย รวมไปถึงว่าใส่เข้านอน ถือว่าน่าประทับใจมากๆนะคะ ให้คะแนนแบบ แปดถึงเก้า เต็ม สิบ เลย อย่างแรกคือมันใส่สบายทุกคนมันไม่ได้หนัก แล้วก็ถ้าเทียบกับ in-ear ใส่นานๆแล้วก็จะรู้สึกแบบอุ้ยมันแน่นมันเริ่มร้อน แต่ตัวนี้จะไม่ได้รู้สึกเจ็บหรือรำคาญอะไรเลย รวมไปถึงว่าการใช้งานโทนเสียงต่างๆ สเปคมันค่อนข้างจัดเต็มอยู่แล้ว แต่ก็จะมีความ drop ๆบ้าง เพราะการที่เราไม่ได้มีอะไรยัดเข้าไปในหูนะคะทำให้เสียงรอบๆเนี่ยมันแทรกเข้ามา ถ้าเกิดเราเปิดเบาไปก็จะโดนกลบหมด แต่ถ้าเกิดดังมากเกินไป คนรอบข้างก็จะได้ยินด้วยว่าเรากำลังฟังหรือว่าดูอะไรอยู่ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งข้อสังเกตที่เฟซขอหักคะแนนไว้ หนึ่งถึงสอง คะแนนละกัน และส่วนใครที่อยากลองเอาไปใช้เล่นเกมด้วย ตัวนี้มีโหมดเกมอย่างที่บอกไป แยกเสียงทิศทางได้ดีในระดับหนึ่ง แต่เฟซคิดว่าคนส่วนใหญ่ที่เหมาะกับหูฟังตัวนี้น่าจะเป็นสายออกกำลังกายแบบตามสวนสาธารณะหรือว่าในยิมก็ได้ที่ยังพอได้ยินเสียงรอบข้างอยู่บ้าง ได้คุยกับเพื่อนไปด้วย รวมไปถึงว่าได้ฟังเพลงที่ชอบไปด้วยนะคะ ยังไงถ้าเกิดใครสนใจเจ้า SoundPEATS GoFree ทู Plus เนี่ย ค่าตัวของน้องอยู่ที่ สอง พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ มีรับประกันศูนย์ไทยให้ด้วย หนึ่ง ปี หากใครดูรีวิวแล้วสนใจเฟซแปะพิกัดไว้ให้ใต้คลิปเช่นเคย และถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปรีวิวแบบนี้ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของ Fresh กันด้วย ไว้เจอกันใหม่กับ Gaming Gear ตัวถัดไป แล้วเจอกันครับทุกคน บ๊ายบาย